สวัสดีครับ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ วันที่ 21 ถึง 25 ธันวาคม 2563 โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส อยู่กับผมว่าที่ร้อยตรีอัสลามีชัย ล่ามเพื่อการสื่อสาร ล่ามภาษาอังกฤษ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส รับหน้าที่เป็นผู้รายงานครับ สำหรับสัปดาห์นี้ภารกิจทางสำนักงานมีมากมายนะครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับ วันอังคารที่ 22 ธันวาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกา นายบัดดืโร ดืราแมน นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาส เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 ณ ห้องประชุมฉัตรวาริน อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายบุญพาสรักนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในการประชุม วันพุธที่ 23 ธันวาคม 2563 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมการเข้าตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 จากกลุ่มแรงงานที่มาจากพื้นที่เสี่ยงโรคระบาดในจังหวัดสมุทรสาคร ในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน โดยได้เข้าตรวจแรงงานที่ไปยังพื้นที่เสี่ยงดังกล่าวจำนวน 2 แห่ง คือ 1. โรงน้ำแข็งจตุรมิตรจำนวน 6 คน ตั้งอยู่ในตำบลบางนาค อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส 2. บริษัทนาราดินขาว จำนวน 6 คน ตั้งอยู่ในตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส โดยทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ได้ประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจและส่งเสริมเรื่องความปลอดภัยในการทำงาน ในช่วงภาวะโรคระบาดโควิด -19 แก่เจ้าของสถานประกอบกิจการ และขอความร่วมมือนายจ้างให้กำชับลูกจ้างภายในสถานประกอบกิจการดำเนินการตามมาตรการทางสาธารณสุข เพื่อความปลอดภัยของสถานประกอบกิจการ ลูกจ้าง และสังคม ในเวลาต่อมา นายซอฟวันอาแวร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และว่าที่ร้อยตรีอัสลามมีชัย ล่ามเพื่อการสื่อสาร ล่ามภาษาอังกฤษ ดำเนินการจัดรายการรอบรู้เรื่องแรงงาน ณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย คลื่น FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ ตอบข้อสอบถามจากนายจ้างและลูกจ้าง เรื่องปัญหาการทำงานในช่วงภาวะการระบาดของไวรัสโควิด -19 รวมถึงให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานในช่วงภาวะวิกฤตดังกล่าว ข่าวต่อมานะครับ นายบัตดืโรดืราแม นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดนราธิวาสครั้งที่ 6/2563 เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำแนวทางแก้ไขปัญหาอุปสรรค เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุผลณห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายบุญพาดรักนุ้ยเป็นประธานในการประชุม และในเวลาต่อมา นายบัดดือโรดือราแมได้เข้าร่วมรับฟังการประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมหลวงปริวัติวรวิจิตรชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส สืบเนื่องจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีข้อสั่งการสำคัญเกี่ยวกับการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ที่จะแจ้งทุกจังหวัดผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมราชสีห์ ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย ไปยังจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งมีนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเข้าร่วมประชุมด้วย ในการประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลดังกล่าว มีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดนราธิวาสที่เกี่ยวข้อง รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการทั้ง 5 หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมรับฟังข้อสั่งการ โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธาน หลังจากเสร็จการประชุมดังกล่าว นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้มีข้อสั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เร่งดำเนินการร่วมกันเข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อตรวจสอบแรงงานต่างด้าวทั้งถูกต้องตามกฎหมาย และรวบรวมข้อมูลแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย เน้นย้ำทำความเข้าใจแก่สถานประกอบกิจการ ห้ามมิให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานเข้าไปหรือออกจากพื้นที่ในทุกกรณี รวมถึงการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการเฝ้าระวังและตรวจสอบคัดกรองโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 โดยให้รายงานผลภายในวันที่ 28 ธันวาคม 2563 ทั้งนี้ทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสจะได้รายงานผลการดำเนินงานให้ทราบต่อไป วันพฤหัสบดีที่ 24 ธันวาคม 2563 นายซอฟวันอาแวร์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เป็นวิทยากรบรรยาย การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแก่ผู้ใช้แรงงาน และร่วมชี้แจงมอบหมายภารกิจงานตามแผนปฏิบัติงานของสำนักงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ให้แก่บัณฑิตแรงงานและอาสาสมัครแรงงานจังหวัดนราธิวาสตามโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการบัณฑิตแรงงานและอาสาสมัครแรงงานจังหวัดนราธิวาส เพื่อส่งเสริมการดำเนินงานให้สอดคล้องกับแนวทางการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ณ สวนอาหารริมน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส เวลา 9:30 น.นางชนกวรรณ ปิ่นทอง เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการสมัครและหลักเกณฑ์การพิจารณารางวัลเลิศรัฐ ประจำปีพุทธศักราช 2564 ผ่านระบบการประชุมทางไกลของกระทรวงมหาดไทย ณ ห้องประชุมหลวงปริวัติวรวิจิตรชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส เวลา 10 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ร่วมกับสำนักงานแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าตรวจสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างต่างด้าวในสถานประกอบกิจการ ตามข้อสั่งการของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน โดยเข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ในพื้นที่ 2 อำเภอ ได้แก่ พื้นที่อำเภอตากใบ เข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการจำนวน 8 แห่ง โดยมีลูกจ้างต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน 78 คน กัมพูชา 72 คน ผลปรากฏว่าไม่พบแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานผิดกฎหมาย หรือไม่มีใบอนุญาตทำงาน และอีกพื้นที่หนึ่งคืออำเภอรือเสาะ เข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการจำนวน 4 แห่ง โดยมีลูกจ้างต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน 43 คน และแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่นายจ้างยอมรับว่ายังไม่ได้ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายจำนวน 54 คน วันศุกร์ที่ 25 ธันวาคม 2563 นายบัตดืโร ดือราแม นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมการรณรงค์หาเจ้าภาพทอดผ้าป่าให้กับวัด สำนักสงฆ์และที่พักสงฆ์ในจังหวัดนราธิวาสประจำปี 2563 เพื่อร่วมกันดำเนินกิจการจัดการทอดผ้าป่าให้กับวัด สำนักสงฆ์และที่พักสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่ยังไม่มีเจ้าภาพทอดผ้าป่าประจำปี 2563 ณ ห้องประชุมฉัตรวาริน สำนักงานแรงงานจังหวัดนราธิวาส โดยมีนางอัญชลี ปะดุกา แรงงานจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในการประชุม และในวันนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสได้ลงพื้นที่ตรวจเพิ่มเติม ร่วมกับสำนักงานแรงงานจังหวัดนราธิวาสเข้าตรวจสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างต่างด้าวในสถานประกอบกิจการตามข้อสั่งการของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน โดยเข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพิ่มเติมในพื้นที่ 4 อำเภอ ได้แก่ 1. พื้นที่อำเภอระแงะ เข้าตรวจสอบสถานประกอบการจำนวน 4 แห่ง โดยมีลูกจ้างต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน 16 คน ผลปรากฏว่าไม่พบแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานผิดกฎหมาย หรือไม่มีใบอนุญาตทำงาน 2. พื้นที่อำเภอจะแนะ เข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการจำนวน 1 แห่ง โดยมีลูกจ้างต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน 1 คน ไม่พบแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานผิดกฎหมาย หรือไม่มีใบอนุญาตทำงาน พื้นที่ที่ 3 อำเภอเจาะไอร้อง เข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการจำนวน 1 แห่ง โดยมีลูกจ้างต่างด้าวสัญชาติลาวจำนวน 2 คน ไม่พบแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานผิดกฎหมาย หรือไม่มีใบอนุญาตทำงาน พื้นที่ที่ 4 อำเภอตากใบ เข้าตรวจสถานประกอบกิจการจำนวน 3 แห่ง โดยมีลูกจ้างต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน 9 คน ไม่พบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหรือไม่มีใบอนุญาต โดยทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส นอกจากทำการสำรวจแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ดังกล่าวแล้ว ยังทำความเข้าใจและประชาสัมพันธ์กับประชาชน ชี้แจงการประกาศของกระทรวงแรงงานเรื่องขอความร่วมมือห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าหรือออกจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 และให้นายจ้างดำเนินการตามมาตรการทางสาธารณสุขภายในสถานประกอบกิจการของนายจ้าง เพื่อป้องกันโรคติดต่อและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับสถานประกอบกิจการและสังคม เวลา 14 นาฬิกา นายบัตดืโรดืราแม นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมรับฟังการประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมแรงงานจังหวัดนราธิวาส อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาส สืบเนื่องจากรองปลัดกระทรวงแรงงาน มีข้อสั่งการสำคัญเกี่ยวกับการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ที่จะแจ้งทุกจังหวัดผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล ณ กระทรวงแรงงานไปยังสำนักงานแรงงานจังหวัดทั่วประเทศ ในการประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลดังกล่าว หัวหน้าส่วนราชการทั้ง 5 หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมรับฟังข้อสั่งการ โดยมีข้อสั่งการให้มีการตั้งกลุ่มไลน์เชิญนายจ้างและลูกจ้างในพื้นที่เข้าร่วมกลุ่ม และให้ใช้แอปพลิเคชันหมอชนะ เพื่อใช้เป็นมาตรการวิธีหนึ่งในการประสานข้อมูลและป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 โดยให้แรงงานจังหวัดเป็นผู้กำกับการดำเนินการและนำส่งข้อมูลไปยังกระทรวงแรงงาน สำหรับสัปดาห์นี้ไม่มีรายงานตรวจเรือเข้าออกประจำสัปดาห์ สำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ วันนี้มีทั้งหมด 3 เรื่องเรียนท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ ข่าวแรกครับ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ขอเชิญผู้จ้างงานผู้รับงานไปทำที่บ้าน ขึ้นทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์เลือกผู้แทนเป็นกรรมการ ในคณะกรรมการคุ้มครองการรับงานไปทำที่บ้าน ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 ข่าวประชาสัมพันธ์ต่อมานะครับ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขอเชิญองค์กรเอกชน เสนอชื่อบุคคลเข้ารับการคัดเลือกเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการคุ้มครองการรับงานไปทำที่บ้าน ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ 2564 และข่าวประชาสัมพันธ์สุดท้ายนะครับ สถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน องค์กรมหาชน ขอเชิญชวนสถานประกอบการในพื้นที่ภาคใต้ เข้าร่วมกิจกรรมการสร้างความตระหนักรู้เรื่องความปลอดภัย เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ความคิดประสบการณ์ เพื่อปรับใช้ในการทำงานให้เกิดความปลอดภัย วันพฤหัสบดีที่ 28 มกราคม 2564 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 16 น.ณ ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค 5 อำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลา ซึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ทั้ง 3 ข่าวนะครับ เราได้ลงรายละเอียดสามารถติดตามได้ที่ลิงก์ที่มากับคลิปรายงานข่าวประจำสัปดาห์ด้านล่างได้เลยนะครับ ทั้ง 3 ข่าว สำหรับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ